โอ้โหเดอะแล้ว killer เขารับบทเป็น The Twins ฮะ แล้วเรียบร้อยครับรับเป็น The Twins ครับแล้วตรงนี้เขาเกิดกันเป็นขโยงครับผม เกิดกันเป็นหมู่เป็นเหล่าฮะตรงนี้ แล้วยังไง เห็นหรือเปล่ายังไม่เห็นครับยังเนียนอยู่ฮะ ยังเนียนกันอยู่ครับยังไม่มีใครจับเครื่องฮะ แล้ว killer เขาก็เดินเตร่เช็คใหญ่เลยครับผมว่ามีใครเนียนอยู่แถวนี้เปล่า อย่าให้เห็นนะเดี๋ยวตีร้องเลยบอกเลย มาเช็คขอบ map หน่อยเป็นไรฮะ มาเช็คขอบ map หน่อยเป็นไรครับผม ก็ยังไม่เจอใครอยู่ตรงนี้ฮะ อย่าให้เจอนะ killer บอกอย่าให้เจอนะ แล้วจ้าเอ๋ครับผมโอ้โหแล้วฟาดเขาที่หลังไปเลยฮะโอ้แล้วเจ็บแล้วด้วยครับสำหรับเคนเดสันนะผมแล้วฉีกตัวเองมาเล่นบริเวณไม้แถวนี้ฮะ แล้วยังไง ปล่อยไอแดงไล่เลยแล้วกัน แล้วไอแดงโอ้โห ตาปบเหรอก็เตะปากไปก่อนแล้วกันครับสำหรับมิเคล่าฮะ แล้วมิเคล่าเขาฮิวเพื่อจะดึงขึ้นมาแต่จังหวะนี้เหมือนจะไม่ทันนะ killer เขาไล่หลังมาแล้วฮะ แล้วจากการอุ้มเลยแล้วกันนะ แล้วเขาปั่น2ตรงนี้ครับจุดเกิดเหตุ เอายังไงแลกกันไหมฮะ1 phase 1เครื่องตาม step ก็ติดเครื่องไปก่อนแล้วกัน1เครื่องผ่านไป โอเคครับ1เครื่องผ่านไป แล้วไอแดงก็ล่าเลยครับผม เอาแล้วจังหวะไล่ดันมาเจอกับ EU จินพอดีครับผม แล้วก็ตะปบเข้าหลัง EU จินไปก่อนเลยฮะแล้วตรงนี้เขาปั่นไฟเนียนๆอยู่คนเดียวฮะมิเคล่า แล้วเฟิงหมินเขาก็เนียนที่จะรอช่วยเหมือนกันครับแล้ว เขย่าขวัญตัวเองไปก่อนครับสะบัดตรงนี้ไปก่อนขยี้ไปก่อนให้หลุดไปก่อนนะครับผม แล้วก็ได้หลุดแล้วด้วยแล้ว killer ก็ไม่ไปไหนไกลนอกจากตรงนี้ครับผมแล้วก็ปล่อยไอแดงไล่อีกทีแล้วกัน ปล่อยไอแดงไล่อีกทีแล้ว จังหวะจะกระโจนจะกระโจนจะกระโจนแต่ดัน ไปทิ่มกับลูกปูนเต็มๆครับผมแล้วเตะเข้าหน้าไปก่อนนะ แล้วเครื่องที่2ก็ติดมาอย่างไวเหมือนกันครับผม แล้ว regroup กันก่อนครับระหว่างมิเคล่ากับ อียูจินนะ แล้วเหมือนจะไม่ช่วยเลยหรือเปล่านะผมตรงนี้ แล้วเคนเดสันเขาตกเฟส2ไปแล้วด้วย แล้ว regroup กันเรียบร้อยครับระหว่าง EU จินกับมิเคล่า แล้วก็เดินล่าเลยครับไอแดงฮะ ไอแดงลูกแม่เอาเข้าตู้ครับผมแล้วก็ล็อกตู้ก่อนแล้วกัน เอายังไงครับผมล็อกตู้ฮะตรงนั้น แต่ตรงนี้เขาช่วยกันสำเร็จแล้วตีโค้งโค้งไปแต่มันไม่โดนนะ ตีโค้งโค้งไปแต่มันไม่โดนครับผมแล้วเหมือนจะไล่ปิดบัญชีเคนเดสันเลยหรือเปล่าครับผมจังหวะไล่หลังจังหวะนี้มาแต่ยังมีคนวิ่งซ้อนอยู่ครับอียูจินวิ่งแทงให้หนึ่งจังหวะไปก่อนแล้วกันนะผมแล้วหลอกครับผมจังหวะโยกหลอกครับผมตรงนี้มีไม้แล้วตรงนั้นมีผนังเอายังไงดีปล่อยไอ้แดงไล่เลยกันเอาไงแล้วเปเลยแล้วไอ้แดงเขาก็โจรจังหวะเข้าหน้าเต็มๆไปก่อนนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่หรือบางกอกอะไรวะนะ แล้วตรงนี้เขาเจ็บ2ครับผม วิ่งไล่ตูดกันไปเหมือนจะไป regroup กันนะครับผม แล้วก็ regroup กันครับแล้วเคนเดสันเหมือนจะตุยเลยฮะ แล้วก็ตุยไปเลยจ้า ลาก่อนนะเพื่อนรักครับผม แล้วยังไงครับตัวนี้เขามีเด็กเดินครับผม เขามีเด็กเดินนะ แล้วเขาก็ไม่เอาเด็กเดินครับผม เหมือนจะแอบมากระทืบเครื่องไปก่อนนะ แล้วมีกระทืบเครื่องแรงครับผม killer เหมือนจะมีกระทืบเครื่องแรงด้วยครับแล้วก็ เดินเช็คเลยครับผม วิ่งเช็คเอ้า ทำไมจะไปเช็คดีขนาดนั้นครับดันไปจ้าเอกับ EU จินครับผม แล้วตัดมาตรงนี้เขามีการฟาร์มของกันเกิดขึ้นครับมิเคล่า แล้วเฟิงหมินก็ เหมือนกับจะจับเครื่องเลยฮะแล้วมิเคล่าเอาตัวรอดออกจากตู้มาก่อนนะแล้วเปไม้แบบไม่รอเลยจ้ะ เอายังไง เอายังไง อ้าวเหมือนจะไม่เจอครับผม เหมือนจะเปลี่ยนใจมาเจอเธอว่ะ แล้วก็จ้าเอเข้าจังๆกับเฟิงหมินไปก่อนนะ รอพับไม้แล้วก็พับเลยแล้วก็ย่อครับผม เอาหลอกครับแล้วสไลด์ไปอีกทีแล้วตรงนั้นเขาพุ่งอะไรของเขาครับชนวงกบประตูไปก่อน แล้วก็สไลด์กลับมาอีกทีโอ้โห จะวัดใจกันซะหน่อยครับว่าใครนิ่งกว่ากันครับผม ตัดมาตรงนี้คือปั่นไฟไปแล้วประมาณ 40-50% ได้ฮะ แล้วยังไง killer โอ้โหมาเช็คเครื่องแถวนี้ดันจ้าเอเข้ากับมิเคล่าพอดีครับแล้วมิเคล่าเขาพับเลยฮะไม่รอ แล้วกระทืบไม้ไปก่อนนะ โอเคครับแล้วมิเคล่าเขาได้ตรงนี้ได้ที่เล่นด้วยฮะ มาเล่นกันสี่มาเล่นกันสี่แล้วยึกยักเขาหลอกไฟไปครับผมต้องพับหรือเปล่า พับเลยครับ 1,000 ที่หน้าไปก่อนนะ เอายังไงดีแล้วปล่อยไอ้แดงไล่แล้วกันครับผม ฉีกตัวเองออกหรือเปล่าจังหวะโยกหลบไอ้แดงแต่72มันไม่พ้นจริงๆฮะ แต่72มันไม่พ้นน่ะ แล้วยังไง โยกมาเล่นบริเวณบ้าน2ชั้นครับผม โอ้โหแล้วเขาหลอกสำเร็จด้วยครับผมหลอกว่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นนะ แล้วตีเข้าหลังล้มไปเลย ปั่นชิวๆไปก่อนครับตรงนี้2คนนะอียูจินกับเฟิงหมิน แล้วได้แขวนเฟสแรกครับ เหมือนเขา มี spare เครื่องไว้ครับผม เหมือนเขามี spare เครื่องไว้ฮะ แล้วตรงนั้นเขาก็ทืบเครื่องแรงไปครับผม โอ้โหจังหวะนี้มันไม่เนียนครับผมโอ้โหเฟิงหมิน มันไม่เนียนนะเฟิงหมินนะครับผมแล้วโดนขย่ำเข้าไปครับผม สถานการณ์ถือว่าแย่ไหมก็แอบตึงหน่อยๆฮะ สะบัดเสร็จเรียบร้อยครับ เอายังไงดีฮะอียุนจิน จะช่วยได้หรือเปล่าครับผมอียูจินจะช่วยมิเคล่าได้แล้วช่วยได้ด้วยครับผม แล้วต้องวิ่งแทงให้เพื่อนด้วยฮะจังหวะนี้อียูจินแล้วเดินยืนขวางเลยครับผม ยืนขวางไปเลยฮะ ยืนขวางสำเร็จด้วยครับผมโอ้โห จังหวะแทงกันได้ดีสุดๆฮะ โอ้โหแล้วมีเครื่อง spare อยู่บริเวณใต้โรงเรียนด้วยครับแล้วปั่นชิวๆไปเลยฮะสำหรับเฟิงหมิน โอ้โหแล้วเครื่องที่4เขาติดฮะแต่จังหวะนี้ดันมาเจอกับมิคาร่าพอดีต้องกระทืบไม้ครับผม เอา อ๋อยังไล่อยู่ครับผมนึกว่าหลงฮะ เอายังไง เอายังไงหลอกไฟครับแต่เขาฉีกฮะหลอกไฟแต่ฉีกครับผม พับเลยรออะไรล่ะแม่ กระทืบไม้ไปก่อน โอ้โหแล้วตรงนั้นเขามีประทัดนะเขาปล่อยประทัดครับผม โอ้โหแล้วโทเทมไฟใครเขาแตกฮะ โอ้โห เอาตัวรอดมาได้ครับมิเคล่าแล้วตรงนี้เขา regroup กันอยู่ฮะระหว่าง EU จินกับเฟิงหมินนะ แต่มัน regroup ไม่เสร็จละสิครับแล้วพุ่งตีล้มไปเลยแล้วเตะปากไปก่อนนะ บังอาจกระโจนใส่เพื่อนฉันหรือครับ EU จินเตะปากไปเลยฮะ แล้วเขาฮิวเหมือนจะมีฮิวเร็วด้วยฮะ แล้วดึงกันทันครับจังหวะดึงกันทันแล้วไงฮะก็ได้ล้มแล้วกันครับผมแล้วเตะตรงนี้ทันด้วยครับผม โอ้เหมือนฉายภาพซ้ำแต่เปลี่ยนตำแหน่งกันเฉยๆฮะ เอายังไงครับผมเสียงหัวใจเธอมาแต่ไกลเหมือนกันครับผมสำหรับเดอะทวินฮะ แล้วได้ล้มอีกทีครับผมโอ้เฟิงหมินนี่ล้มลุกล้มลุกอยู่2รอบฮะ แล้วไล่ต่อเลยครับผม แล้วเจอกันทั้งคู่ฮะ แล้วพุ่งได้ล้มด้วยแล้วเตะหน้าไปทีครับแลกกันเอาแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้คือไม่ได้ปั่นไฟแน่ๆครับผม ไม่ได้ปั่นไฟแน่ๆฮะ โอ้โหแล้วมันเกมมันเข้าทาง killer เหลือเกินนะ
พี่
ดึง ว่าไงจ๊ะ
ถ้าจบแล้วพี่แคปแต้มแล้วส่งมาให้ผมนะ
โอ้แล้วเข้าตู้ด้วยกันทั้งคู่ฮะ
ได้ยินนะพี่แคปด้วยนะ
ได้ยินจ้ะจ้าจ้าจ้า
ผมมาไม่ทัน
มันเป็นแผนครับผมโอ้แต่ก็ได้ล้มฮะ แล้วยังไงครับเหลือ มิเคล่าวิ่งเต้นอยู่คนเดียวฮะตอนนี้ แล้วโอ้โหแล้วเจอมิเคล่าแล้วพุ่งครับผม โอ้โหจังหวะพุ่งมันพลาดไปนิดเดียวฮะแต่พี่มันมาแล้วสิครับผม โอ้โหแล้วดึงไม่ทันครับมิเคล่าสไลด์ไม้ไปก่อนหนึ่งทีฮะ ต้องไล่แล้วครับ killer ไล่หรือเปล่าเหมือนจะไล่ไม่ทันแล้วเขาดึงกันเสร็จเลยฮะ เอายังไงดีไล่ใครก่อน เหมือนจะตัดสินใจไล่อียูจินครับผมแล้วอียูจินเหมือนจะ72ไม่พ้นนะ แล้วปล่อยไอแดงไล่ต่อจ้า โอ้สถานการณ์ย่ำแย่ครับผม
ดูไปแดงพี่ดูไปแดง
แล้วคนนี้เขาคานจนนมแฟบไปแล้วครับผมคานมาไกลซะเหลือเกินนะเฟิงหมิน คานซะแบบไหลเลยนงนมถลอกปอกเปิกหมดแล้วครับแล้วดึงกันขึ้นสำเร็จด้วยนะตรงนี้
ทำไปโคบเร็วจังวะ
โอ้แล้วตรงนี้เขาโคบรอเพื่อนนะ
อ๋อ
แต่จังหวะโคบกันขึ้นแต่เขาก็ตามมาติดๆเหมือนกันแล้วเขาก็พุ่งใส่เลยครับผม
อ๋อเหลือ เตะไม่ทันเตะไม่ทัน
เตะไม่ทันซะด้วยโอ้เตะทันครับผม
เอ้า เหมือนเดินแล้วบอกว่า
โอ้
ผมเห็นเหมือนตัวมันเดินแล้ว
โหเตะทันนะเตะทันนะ
เตะทันเฉย
เอาแล้ว
แขวนหน่อยหรือเปล่า
ฉายภาพซ้ำกัน 4-5 รอบครับ แล้วเขาก็มาอีกแล้วฮะ
เป็นเหมือนซันเจปะเนี่ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิมฮะไอแดงครับผม เอาครับผม แล้วฉีกกันออกครับผม ไม่มีเวลาได้ตั้งตัวเลยฮะตรงนี้ แล้วเสียงโอ้โหเสียงไอ้แดงไล่หลังมาไกลๆแล้วจังหวะเขาจะพุ่งหรือเปล่า แล้วจังหวะจะพุ่งหรือเปล่า เอาสิโอ้โหแล้วหลอกสำเร็จด้วยครับผม แล้วก็ดึงกันขึ้นอีกรอบฮะ โอ้โห เอาสุดครับเกมมันสุดจริงฮะ เอาละครับ killer กูบอกตัดสินใจอุ้มเลยแล้วกันนะ ตัดสินใจแขวนเลยแล้วกันครับผม แล้วแขวนเฟสแรกไปก่อนนะ โอเคครับแล้วตรงนี้เขาฮิวกันเสร็จเรียบร้อยฮะ แล้วเนียนก่อนครับผม เปิดหาของดีกันฮะแต่ละคน เช็คครับผมเดินเช็คครับผม Where are you ครับผม killer แบบ Where are you เช็คก่อนฮะแล้วตรงนั้นเขาเปิดเจอกล่องพยาบาลเช่นเดียวกันนะผม ดวงดีเหลือเกินครับเปิด2กล่องเจอพยาบาล2กล่องเลย แล้วตรงนี้เขา save ไม่ทันแต่ว่าเขาเตะหน้าไปก่อนนะผม โอ้แต่ก็ดึงเหมือนจะดึงเพื่อนไม่ทันเหมือนกันนะ โอ้ เหมือนมิเคล่าเขาจะมีไพ่ตายฮะ เหมือนเขาจะมี perk ไพ่ตายครับผม จังหวะเปิดกล่องได้ของดีแล้วได้ add-on มาด้วยฮะ แต่ปัญหาคือเฟิงเหม็นจะตุยแล้วสิครับตอนนี้ โอ้โห แล้วรอยเท้าใครจ๋าอยู่แถวนี้ จะไล่หรือเปล่าครับ แล้วปล่อยไอแดงไล่ฮะ โอเคครับตัดสินใจปั่นไฟนะฮะตรงนี้สำหรับมิเคล่าฮะแล้วตรงนี้เขาช่วยกันทันด้วยสิ แล้วนี่ครับได้ทั้งบล็อกได้ทั้งเตะหน้าฮะ เหมือนกับเฟิงหมินจะเข้าเฟสสุดท้ายครับผมแล้วยังไงยืนท้าทายว่าแน่จริงก็มาเล่นกับฉันสิ เอาแล้วครับผมแล้วต้องวิ่งบล็อกให้เพื่อนนะจังหวะนี้ต้อง save เพื่อนนะ ยืนขวางประตูเลยแล้วกัน นี่ไงเรา นี่ไงเรา ขอบคุณผู้กดไลค์ผู้ขี่แดกดักนะครับผมสำหรับขอบคุณการกดแชร์ของคุณพีพัฒน์ด้วย แล้วเดินไล่เลยครับผม ตัดมาตรงนี้เครื่องประมาณ 70-80% ได้ฮะ แล้วตรงนี้มีบริเวณจุกแล้วเปไม้ 1,000 ไปก่อนนะเฟิงหมินแล้วย่อท้าทายครับผม โอ้โหย่อท้าทายเลยฮะแล้วบีบจังหวะให้เขาไปเล่นที่อื่นที่ไม่มีไม้ครับผม แต่ตรงนี้ยังถือว่ามีไม้อยู่ฮะ แล้วโอ้เขาไล่หลังมาไกลๆมันจะทันหรือเปล่าครับผมแล้วเครื่องที่5ติดเรียบร้อยยังไงยังนิ่งอยู่ครับไม่พับครับผมยังนิ่งอยู่แล้วตีลมคมกิบไปก่อนนะ แล้วพับครับผม 1,000 ความนิ่งมันโอ้โหจัดจ้านเหลือเกินการจู เอาครับผมเอาตัวยืนขวางไม้แล้วปล่อยไอ้แดงไล่ฮะแล้วตรงนี้มันหน้าประตูด้วยสิฮะ เอายังไงโอ้โหแล้วพุ่งชนไม่โดนอะไรนะโดนแต่ลมนะผม แล้วประตูตรงนี้99ไปแล้วครับ เฟิงหมินเหมือนจะลากตัวเองมาขอบแมปโอ้โห เหมือนจะยอมพีกายให้เพื่อนรอดไปเลยฮะ เฟิงหมิน เหมือนจะยอมพีกายแล้วตรงนั้นเขาฮิวกันเสร็จแล้วเปิดประตูทำท่าจะหนีออกสำเร็จด้วยนะ2คน แล้วก็เรียบร้อยครับผมติดหน้าเครื่องรอด2คนจ้า โอ้โหแล้วเขาทำแต้มไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันครับผม มาสรุปแต้มกันฮะ แต้มสูงสุดของ Survivor อยู่ที่ 28,000 ครับผม 445 แต้มเลือดนะต่ำสุดอยู่ที่ 4,522 แต้มเลือดครับ ส่วน Killer ก็ได้ไปไม่น้อยเหมือนกันครับ 26,319 แต้มเลือดครับผม